ฝ้าย นิลุบล ออกมาเผยหมดเปลือก เหตุผลที่อำลาบ้านสาวน้อย ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วเนาะครับผม สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้เนาะครับผมเนาะทางน้องฝ้าย นิลุบลพี่น้องได้ออกมาอัดคลิปตอบคำถามเผยหมดเปลือกนะครับผมเนาะที่หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยทำไมน้องฝ้ายถึงตัดสินใจอำลาบ้านสาวน้อยในมื้อนั้นและเหตุผลอะไรที่ทำให้หวนกลับมาบ้านสาวน้อยอีกครั้ง คลิปนี้นะครับผมเนาะบ่าวอีสานอยากให้พี่น้องฟังทัศนคติของทางน้องฝ้าย นิลุบลและก็อยากให้เห็นให้ได้ฟังทัศนคติของทางบอสโจนำซึ่งคลิปนี้บ่าวอีสานก็ขออนุญาตนำบางส่วนบางตอนนะครับผมเนาะจากคลิปของทางน้องฝ้าย นิลุบลนะครับผมเนาะผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆพี่น้องสามารถเข้าไปฟังเข้าไปชมได้นะครับผมเนาะมี2 EP เปิดใจหมดเปลือกฝ้าย นิลุบลพี่น้องสามารถเข้าไปฟังได้เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นและวันนี้ทำไมถึงตัดสินใจกลับมาคำพูดบอสโจที่พูดกับน้องฝ้ายบอสโจว่าแบบไหนอยากให้พี่น้องไปฟังคลิปนี้นำกันแต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจต่อไปขอให้น้องฝ้ายหรือครูฝ้ายของอีหล่าน้อยเฮามีแต่เฮงๆปังๆไปกับวง ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ความยิ้มเสียงหัวเราะมาให้ทุกคนถูกต้องไหมคะ แต่นี่แหละค่ะ บนเวลาหนูเป็นคนจริงจังหนูสิเก็บทุกอย่างไว้ข้างในลึกๆแล้วแบบ หนูสิกลืนมันลงไปแต่เพียงคนเดียวหนูสิบ่ผลักภาระหรือผลักความเครียดไปให้คนอื่นต้องมานั่งคิดนำเรื่องหนูจั่งซี้แหมคะ หนูก็เลยแบบเว้ากับเลาเบิดเลยว่าที่จริงอะหนูมีเรื่องเครียดเรื่องซีเรียสหลายเดะอ้ายแต่ว่า หนูก็มองว่ามันก็บ่ได้เป็นหน้าที่อิหยังที่เจ้าสิต้องมาแบกรับแทนหนู แต่ในเมื่อที่อ้ายอยากให้หนูกลับมาหนูก็สิเว้าเหตุผลว่าเป็นหยังหนูจั่งไป หนูก็เว้าให้เลาฟังเบิด แล้วก็สิเว้าให้พี่น้องฟังพร้อมนะคะคือ หนูอะ เกิดมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย หนูเกิดมาในครอบครัวที่ เป็นลูกชาวนาแหมค่ะพี่น้องเป็นลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนที่แบบ พ่อหนูก็เป็นแค่ช่างไม้ แม่หนูก็เป็นแม่บ้านเต็มตัวเลี้ยงลูก แต่เขาอะเลี้ยงดูหนูมาอย่างดีมากเท่าที่พ่อแม่คนหนึ่งจะทำได้ เอาหนูเข้าไปเรียนในตัวอำเภอส่งหนูเรียนมหาวิทยาลัยติด top 5ของประเทศ แล้วหนูก็จบมหาวิทยาลัย top 5ระดับประเทศ แน่นอนว่าพ่อแม่หนูเขาก็ต้องคาดหวัง ว่าลูกจะเป็นที่พึ่ง ว่าลูกจะเป็นทุกสิ่งอย่างให้เขาได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย แต่หนูทำไม่ได้ไงทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่าหนูอยู่มาจนปัจจุบันเนี่ย30 ปี อายุหนู30 ปี พ่อแม่หนูส่งหนูเรียนตั้งแต่จำความได้ เลานอนหน้าโทรทัศน์เดะค่ะ เลานอนหน้าโทรทัศน์ นอนหน้าโทรทัศน์แบบบ่มีห้องกั้น มีแค่ตู้เสื้อผ้ากั้น เป็นหม้องนอนกับห้องน้ำ แล้วเวลาหนูกลับบ้านเท่าซุมื้อนี้หนูก็นอนหน้าโทรทัศน์กับเลา แล้วเขาเลี้ยงดูหนูอะ ส่งหนูเรียนมหาวิทยาลัยดีๆ พาหนูไปเรียนในตัวอำเภอ ส่งหนูไปเรียนพิเศษในจังหวัด เพื่อให้หนูได้มีพื้นฐานชีวิตที่ดี สื่อสังคมที่ดีให้กับหนู เลานอนหน้าโทรทัศน์ เลาขับมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆเที่ยวรับส่งหนู บ้านกับตัวอำเภอ ไปโรงเรียน หนูไปเรียนมหาลัย เลาก็ส่งหนูไปเรียนมหาลัยที่ดีที่สุดเท่าที่หนูสิสอบเข้าได้ แล้วพ่อแม่สิส่งไหว อิหยังจั่งใดเลาดิ้น เลาหา เลาเป็นหนี้ เลายืม แต่หนูอยู่มาจน30 ปีอะ หนูยังไม่สามารถที่จะดูแลอะไรเขาได้เลย พื้นฐานชีวิตเขาไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แล้วในฐานะลูกมันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง พอพ่อแม่เว้าจั่งซั้น หนูก็เปิดใจพูดกับบอสเหมือนกันในเรื่องนี้ หนูก็เลยว่า คันหนูเป็นศิลปินแบบนี้ หนูรัก หนูใจรักก็จริง แต่หนูบ่สามารถที่สิแบบมีอิหยังที่มั่นคงให้กับครอบครัวหนูได้ หรือบ่สามารถที่สิส่งเสียดูแลพ่อแม่หนูได้ หนูบ่ได้มองว่ามันเป็นภาระหน้าที่ที่องค์กรหรือผู้ใดที่สิต้องมาแบกรับแทนหนู มันเป็นหน้าที่ของหนู นึกออกบ่คะ หนูก็ต้องหาทางออกที่คนข้างล่างหนูก็อยู่ได้ แล้วหนูเองก็อยู่ได้ อย่างน้อยมันบ่ได้ร่ำรวย แต่หนูก็ได้มีเวลาไปดูแลเพิ่น นี่คือความตัดสินใจที่หนูได้ลง หนูเลยว่าจั่งซี้ หรือคันหนูสิไปเฮ็ดงาน จับไมค์คือเก่า อย่างน้อยหนูก็บ่ได้ไปทุกมื้อแบบนี้ หนูก็บ่ได้ไปหน้าไปเรื่อยแบบนี้ หนูก็ยังได้โค้งต่าวมาเบิ่งเลา แบบว่าหนูอาจจะรับงานบ่ เดือนหนึ่งอาจจะมี4-5งาน คันผู้ใดหมู่พวกเอิ้นไป อาจจะได้ไปเป็นเสริมเข้ามา แต่ว่าหนูก็สิหางานประจำ เฮ็ดอิหยังสักอย่างเลาะเลาะบ้าน เมาะๆแมะๆ พอได้แบบนึ่งข้าวเป่าไฟสู่เลากินจั่งซี้นะพี่น้อง คือในความคิดคนบ้านบ้านจั่งเราเนาะค่ะ อันนี้คือเหตุผลของหนู หนูก็ว่าจั่งซี้ เลาก็เลยว่า บอสโจเลาก็เลยว่า เออ อ้ายก็เข้าใจโต หนูก็เลยว่า แล้วหนูอะ บ่ได้ว่าสิมานั่งขออ้ายฟรีๆว่าบอสโจคะหนูขออันนั้นขออันนี้ได้บ่หนูขอจักก้อนได้บ่ไปดูแลพ่อแม่ไม่ แล้วหนูอยู่มา6 ปีหนูไม่เคยขอขึ้นค่าตัวเลยสักบาทบ่เคยขอบ่เคยเว้า หนูมอบให้เป็นดุลพินิจของผู้บริหารเลย แม่นเพิ่นบ่ขึ้นให้หนูก็ถือว่าเพิ่นก็น่าจะมองแล้วว่ามันพอดีแล้ว โอเค หนูก็อยู่ในค่าตัวหลักร้อยมาโดยตลอด แล้วหนูก็ให้ใจเขาเหมือนเดิมเท่าเดิมมาเสมอเสมอเสมอ แต่ในวันนี้ที่เราอยู่ไม่ได้เราก็ถึงมองว่ามันไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นความรับผิดชอบที่เราจะต้องมีต่อคนข้างหลังต่อบุพการีของเรา และ ปัญหาสุขภาพของเรา นั่นล่ะค่ะคือเหตุผล พอเราเว้าว่าอ้ายบ่เหลือไผบัดนี้เอาโง่มาเรื่องนี้บอสโจเลยว่าอ้ายบ่เหลือไผเด้ฝ้าย คันโตไปอีกผู้หนึ่งนี่ โอ้ อ้ายก็เฮ็ด หยังบ่ถูกอ้ายก็ไปบ่เป็นเดะ คำว่าลำเพลินมันต้องมีโตเดะ อ้ายขาดโตนี่อ้ายเคว้งคือกันเดะฝ้าย โอ้ยโตคือบ่เว้ากับอ้ายวะ โตคือบ่มาเว้ากับอ้ายแต่เนิ่นๆตั้งแต่โตมีปัญหาทีแรกโตคือบ่มาเว้ากับอ้าย เลาก็เว้าแบบนี้กับหนู คำเว้าของเลาอะเหมือนประมาณว่าเลาก็โทษเจ้าของเล็กๆแล้วเลาก็แบบ เป็นหยังโตต้องแบกทุกอย่างไว้กับเจ้าของโตมีหยังโตคือบ่ปรึกษาอิหยังจั่งซี้ โตคือบ่เว้าโตมาเว้าติล่ะหลังจากนี้มีหยังโตมาเว้ากับอ้าย อิหยังจั่งใดเว้ากันเบิกล่วงหน้าก็ว่าไปอิหยังก็ว่าไป เอาเดะบัดนี้ใจหนูเดะบัดนี้ ตายบอสโจเว้ามาจั่งซี้เฮ็ดจั่งใด กลับมาห่วงเขาอีกเดะบัดนี้กลับมาห่วงวงอีกกลับมาห่วงเลาอีกจากที่ปลงได้วางได้แล้ว เฮ็ดจั่งใด ก็เลย บอกเลาว่าเอาจั่งซี้อ้ายหนูขอคุยกับพ่อกับแม่หนูเบิ่งก่อนให้หนูปรึกษาพ่อกับแม่หนูเบิ่งก่อนเด้อ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด นะคะ คลิปนี้ก็สิยาวแหน่นะคะพี่น้องมันเป็นเรื่องที่หนูเองก็เปิดใจกับพี่น้องแฟนคลับเปิดใจกับบอสโจคือมันเป็นเรื่องที่ บางคนก็โจมตีในการที่หนูลงไปว่าหนูต้องไปหาวงที่เขาให้ผลประโยชน์หลายกว่านั่นนี่โน่น ไม่เลย ใครมันจะเอาเงินมาฟาดเท่าไหร่ แต่มันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ของเราอะ แล้วแบบ เฮาต่อให้มันตรงแต่มันก็มีความบ่สบายใจหรือแบบอิหยังที่เฮาค้างคา เช่น คันแม่นหนูไปหนูก็ต้องเริ่มต้นใหม่ในสังคมใหม่ แล้วบอสโจก็ยังบ่ได้รับขันลาหนูเลย หนูก็บ่อยาก ไปแบบให้ความหวังผู้ใด แล้วหนูก็บ่อยากไปตั้งความหวังอิหยังแล้ว กับการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิตอิหยังจั่งซี้นะคะ พอได้คุยกับบอสโจก็โอเค หนูก็เลยว่าหนูขอคุยกับพ่อกับแม่หนูก่อน คันเพิ่นว่าจั่งใดก็เดี๋ยวหนูให้คำตอบ หนูก็มาคุยกับพ่อกับแม่ แม่หนูก็ว่า เอ้า ก็ลองเบิ่ง บอสโจก็ขอว่าลองเบิ่งอีกจักปีล่ะ ลองเบิ่งอีกจักปีหนึ่ง ช่วยอ้ายเบิ่งอีกจักปีหนึ่ง แล้วคันมันยังบ่ได้อีหลีก็โตก็มาเว้ากับอ้าย คันโตยังตั้งตัวบ่ได้อีกคือเก่า โตยังบ่ดีขึ้นอีหลีก็มาเว้ากับอ้าย ให้เวลาอ้ายแหน่เด้อ ให้เวลาอ้ายจัก 2-3 เดือนอิหยังก็ว่าไป ให้อ้ายได้ทำใจ บ่เอาแล้วเด้อ บ่ไปแบบฉุกละหุกแบบนี้อีกเด้อ อิหยังซี้นะ ก็โอเคค่ะ หนูไปคุยกับเลา หนูก็ไปบอกแม่ แม่หนูก็ว่า ลองเบิ่งจักปีหนึ่ง คันมันบ่ดีขึ้นอีหลี แม่ขอ บัดนี้แม่ขอ โอเค หนูก็มาให้คำตอบบอสโจ ให้คำตอบแล้วปึ๊บ เลาก็บอกหนูว่า คันแม่โตโอเคแล้ว โตโอเคแล้ว คันซั้นเข้ามารับบทลำเลยเด้อ ว่าซั้น